สาเหตุผมร่วงที่พบบ่อยที่สุดในคนไทย
คือปกติผมร่วงเนี่ยเกือบจะร้อยทั้งร้อยเนี่ยมันก็เป็น telogen effluvium เนี่ยแหละ คนที่ผมบางแบบพันธุกรรมเนี่ยจริงๆปริมาณเยอะกว่าคนที่เป็น telogen effluvium แต่คนที่เป็นผมบางแบบพันธุกรรมเนี่ยจริงๆมันไม่ได้ร่วงมากหรอกมันร่วงนิดหน่อย มันจะร่วงมากในช่วงที่ในช่วงที่เป็น pattern hair loss หรือผมด้านบน ในขณะที่ด้านหลังเนี่ยจะไม่ร่วง ถ้าจับดึงแล้วหลุดด้านบนแต่ด้านหลังไม่ไม่ไม่หลุดเนี่ยจริงๆมันก็จะเป็นเรื่องของผมบางแบบพันธุกรรม แต่ว่าคนที่ผมบางแบบพันธุกรรมเนี่ยโดยภาพรวมแล้วก็นับว่าผมไม่ได้ร่วงเยอะเท่าไหร่
อืม
อันดับแรกเนี่ยมันก็จะเป็นเรื่องของความเครียดของร่างกายที่มีอะไรสักอย่างมากระทบร่างกาย เช่นไข้ ไข้หวัดใหญ่ ไข้เลือดออก ไข้โควิด ร่างกายได้รับการบาดเจ็บนอนโรงพยาบาลนานๆ หรือว่าอะไรก็แล้วแต่ที่มีสเตรสต่อร่างกายเนี่ยก็จะเป็นเหตุที่ทำให้ผมร่วง สาเหตุอันดับที่สองเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของร่างกายมันมีอะไรผิดปกติบางอย่างที่มันไม่เหมาะสมกับการเจริญเติบโตของเส้นผม ยกตัวอย่างเช่นซีด ขาดธาตุเหล็ก ขาดวิตามินดี เป็นไทรอยด์ที่เป็นเหตุที่ทำให้ร่างกายไม่พร้อมสำหรับการเจริญเติบโตของเส้นผม ผมก็ร่วง อันที่สามเนี่ยก็เป็นเรื่องของความเครียดของจิตใจ
อืม
ไม่ว่าจะเป็นเครียดชั่วครั้งชั่วคราว หรือว่าเป็นเรื่องของโรคซึมเศร้านอนไม่หลับทั้งหลายต่าง ถ้าเมื่อไหร่ที่มันกระทบ sleep cycle เนี่ย ส่วนใหญ่มันก็จะเป็นเหตุที่ที่หนักแน่นพอที่จะทำให้ผมร่วงได้
อื
แล้วก็อันที่สี่ก็เป็นเรื่องยาและสารพิษ
ม
ก็ต่อจากเรื่องเมื่อกี้เวลาคนซึมเศร้าเวลาคนนอนไม่หลับก็มักจะถูกให้กินยา ซึ่ง
อืม
ยาในกลุ่มของยาต้านซึมเศร้ายานอนหลับเนี่ยหลายตัวเลยก็จะเป็นตัวที่ทำให้ผมร่วง
อืม